ขอบคุณทั้ง10ท่านค่ะวันนี้ทำ เรียนรู้ <laughs> การคั่วถั่วนะคะไฟเราก็จะให้ไฟเบานะคะตอนนี้ไฟอยู่ที่120ก็คือเบาสุดของเตาเราแล้วนะคะเพิ่มขึ้นใหม่เป็น300ค่ะ ขอบคุณการรับชมของท่านผู้ชมค่ะเพิ่มขึ้นมานะคะ13ท่านแล้วค่ะ คั่วให้ถั่วทุกส่วนนะคะเขาถูกกับความร้อนนะ จากนั้นเราก็เมื่อกี้เราผสมเกลือ ใส่ไว้ในน้ำแล้วนะคะ ถั่วครึ่งกิโลเนาะเราใช้ถั่วแค่ครึ่งกิโลเพราะฉะนั้นเกลือเราก็ใช้ เกลือมากนะคะก็ใช้ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะคะนี่ก็คือส่วนที่เราผสมน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมเกลือผสมน้ำแล้วเราจะใส่ลงไปในถั่วนะคะเพื่อให้ถั่วเขา ได้ รับความเค็มด้วยนะคะ คนต่อค่ะลูก ตอนนี้น้ำยังมีน้ำอยู่ในถั่วนะคะท่านผู้ชม ไฟอ่อนมากแล้วก็เพิ่มไฟเป็น800นะคะเพื่อให้เขาได้มีความร้อนเพราะเราเติมน้ำลงไปนั่นเองค่ะ คั่วให้เขาทั่วกันนะลูกนะ เนี่ยคั่วให้ถั่วไป อุ่นทุกส่วน สลับกันไปมาอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยแผ่ออกมาจาก กลุ่มเดี๋ยวให้เขาเกาะกันเป็นก้อนนะเนี่ยแต่ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าในนี้มีน้ำด้วยขอบคุณคุณเจนนะคะยังอยู่ชมยายอยู่หรือเปล่าคะยายก็ คุยไปด้วยนะคะบอกน้องส้มไปด้วยค่ะ คนนะคะคนไปเรื่อยระหว่างคนตอนนี้ไปก็เดี๋ยวให้น้องส้มไปทำหั่นขิงเนาะ
ค่ะ
มาหั่นขิงนะคะ หั่นขิงแล้วเดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมชมตรงที่น้องส้มหั่นขิง นะคะเพื่อที่จะได้ปอกก่อนน้องส้มปอกอีกที่แม่เคยบอกไป ขูดขูดขูด
ใช้นี่ไหม
ขูดให้ออกไปให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็จะหันมาคั่วถั่วค่ะ มีส้มหั่นขิงไปทำคู่กันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับกล้องท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า เมื่อเราผสมน้ำใส่ถั่วนะคะเขาก็จะมีบางส่วนที่ ถั่วร่อนนะคะเปลือกหลุดออกมา ก็จะถั่วก็จะตึงๆตัวขึ้นนะคะขนาดของเม็ดถั่วจะใหญ่ขึ้นเห็นๆเลยค่ะ ขอบคุณการรับชมทั้ง17ท่านค่ะ นะคั่วไปเรื่อยๆ นั่นนะ ถ้าไม่คั่วตลอดถั่วก็จะ ติดกระทะนะคะท่านผู้ชมคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ถั่วนี้เราจะไม่คั่วเพื่อใช้ทั้งหมดนี้นะคะเราจะใช้เพียงบางส่วนแต่วันนี้จะเป็นการ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสอนลูกคั่วถั่วค่ะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะส่วนถั่วที่เราคั่วแล้วเนี่ยค่ะเราก็ทานไม่หมดหรือจะหมดก็ไม่ทราบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคั่วถั่วทีไรนี่ก็มันหอมเนาะถั่วใหม่นะคะทำส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยนะคะแต่จะดีอย่างคือเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะท่านผู้ชมเราจะคั่วอย่างที่ทำให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะชมการ ทำ เมนูในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการคั่วถั่ว หรือการทำยำปลาทูนะคะสามารถติดตามรับชมได้ ในรายการของเรา เกี่ยวกับการไลฟ์สดแล้วก็ช่วงไฮไลท์นะคะในการทำยำปลาทูแล้วก็ทำถั่วคั่วค่ะ ทาง PPB Channel ค่ะ